ที่นี่ก็คือวัดย่านอ่างทอง อำเภอผักไห่ จังหวัดอยุธยา นอกจากจะเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ดูมีชีวิตชีวาแล้วนะครับ ก็ยังมีวัตถุโบราณล้ำค่ามากมาย ที่สำคัญก็คือมีการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม จากผ้าห่อคัมภีร์โบราณ ให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ในชื่อแบรนด์จุฬาพัสตร์ที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้นะครับ เราเดินทางมาที่วัดย่านอ่างทอง อำเภอผักไห่ จังหวัดอยุธยาครับ วัดเก่าแก่แห่งนี้นะครับ สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และได้รับการบูรณะรวมทั้งก่อสร้างเพิ่มเติมในสมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมา ดังที่เห็นเนี่ยนะครับ ยังมีโบราณสถานอันงดงามตั้งอยู่โดดเด่นจนถึงปัจจุบันครับ และนอกจากโบราณสถานเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมแล้วนะครับที่วัดย่านอ่างทองแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีโบราณวัตถุต่างๆ ที่ถูกค้นพบอีกจำนวนไม่น้อยเช่นกันครับ แล้วก็ยังมีการสานต่อมรดกทางวัฒนธรรม ให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย เรื่องราวในวันนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับสวยมากครับ งานละเอียดหมดเลยครับ แล้วก็เป็นงานที่เก่าแก่มากๆเลยครับ สวัสดีครับพี่อ๋อ สวัสดีครับพี่แหววครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแห้ววัดย่านอ่างทองยินดีต้อนรับนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่วัดย่านอ่างทองเลยนะครับ
ครับ
แล้วพอผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นความสวยงามละเอียดวิจิตรมากๆเลย
ครับ
แล้วก็เนี่ยที่เนี่ยเหมือนเป็นโบราณสถานที่ยังมีลมหายใจยังมีชีวิตชีวาอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับที่วัดย่านอ่างทองนะครับเป็นโบราณสถานที่ยังถูกใช้งานอยู่นะครับแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ เจ้าอาวาสนะครับท่านพระครูมงคลวชิรธรรมนะครับเจ้าอาวาสองค์ที่สิบตอนนั้นท่านได้รับเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
อื
สถานเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุ
ม ครับผม
นะครับ ตรงนี้เองทำให้ ประชาชนและก็ชาวบ้านหรือผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้ที่ชอบประวัติศาสตร์เนี่ย สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็รู้จักกันเป็นที่อย่างกว้างขวางครับ
อ๋อ นานหรือยังครับช่วงนั้น
ประมาณสิบปีได้แล้วครับ
อ๋อร่วมๆสิบปีแล้ว
ได้ครับ
ครับผม
ครับ
นอกจากโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วนะคะ เราก็ยังค้นพบผ้าลายอย่างค่ะ ซึ่งเป็นผ้าที่ใช้ห่อพระคัมภีร์อยู่ในตู้พระคำค่ะ ทางชุมชนก็ได้นำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่าย โดยใช้ในนามจุฬาพัสตร์ค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับ ผมขอให้พี่อ๋อกับพี่แหววเนี่ยช่วยพาผมไปรู้จักกับวัดย่านอ่างทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวเริ่มแรกจะพาคุณแห้วนะครับพาไปชมพระอุโบสถอันเก่าแก่
อืม
ของวัดย่านอ่างทองก่อนครับเชิญครับ
ไปครับ นี่คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถของที่นี่นะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โห
ครับเป็นหลวงพ่อพรหมโลกนะครับท่านเป็นพระ สมัยเก่านะครับเป็นพระสุโขทัย
ครับ อืม
เอ่อเป็นปางมารวิชัย
ครับ
นะครับสร้างอยู่ในสมัย ปลายอยุธยา
อ๋ออยุธยาตอนปลายนี่เองครับ
นะครับ ใช่ครับ
ภายในพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยนะครับ พอจะมีหลักฐานอะไรที่เอ่อยืนยันถึงความเก่าแก่ของสถานที่แห่งนี้
ก็ยังมีภาพที่อยู่ตรง ด้านของหน้าต่างกับซุ้มประตูนะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับอย่างฐานพระพุทธรูปนะครับ
ครับผม ครับ ที่เป็นขาสิงตรงนี้เหรอครับ
ที่เป็นฐานสิงห์นะครับหรือว่าฐานสุขจีเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถที่จะ
ครับผม
วิเคราะห์ได้ว่านะครับว่าน่าจะมีการบูรณะในสมัยรัชกาลที่สามซึ่งให้เรามองเห็นว่าสิงห์นะครับที่เป็นฐานสุขจีเนี่ย
อืม ครับ
น่าจะเป็นวัฒนธรรมของประเทศจีนที่เข้ามาในช่วงนั้นด้วย
อ๋อใช่เพราะเรามีการติดต่อซื้อขายกัน
ครับ ถูกต้องครับ
พี่อ๋อครับผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมวัดนี้ถึงชื่อว่าวัดย่านอ่างทองทั้งทั้งที่อยู่จังหวัดอยุธยาครับ
ครับก็มีตำนานนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เล่าต่อๆกันมา ในสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะมีชาวมอญซึ่งอาศัยอยู่ แถวบริเวณวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับและชาวมอญเนี่ยเขาจะมีอาชีพในเรื่องของการค้าขายเรื่องหม้อไหอะไรพวกนี้นะครับ
อืมครับ
โดยอาชีพของเขาเนี่ยก็จะพายเรือขายของจนมาอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพายเรือมาแล้วพอดีมาเห็น
อืม
อ่างทองคำที่ลอยอยู่ตรงคุ้งน้ำหน้าวัด
ครับ
เขาก็เลยพายเรือมาเนี่ยเพื่อที่จะมาเก็บ
อืม
แต่ว่าพอจังหวะที่ใกล้ใกล้เข้ามาถึงแล้วเนี่ยอ่างทองคำก็เลยจมลงไปในท้องน้ำ
อ๋อ
คนแถวนี้เขาก็เลยเรียกว่า ย่านอ่างทองเดี๋ยวเราจะ
อืม
เชิญคุณแห้วนะครับ ขึ้นไปที่พระวิหารจตุรมุขยอดปาง นะครับ
โอ้โหพี่อ๋อครับ ที่พระวิหารแห่งนี้ก็คือว่า ยังมีความละเอียดหลงเหลืออยู่เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ข้างบนเพดานเนี่ยจะเป็นจิตรกรรมมองเห็นว่าเป็นจิตรกรรมที่ผสมผสานกับทางวัฒนธรรมจีนเหมือนกัน
ซุ้มประตูก็จะมีทั้งสี่สี่ทิศเลยใช่ไหมครับ
สี่ทิศเลยครับ
คืออยากจะบอกว่าตรงนี้มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อันนี้อย่างต่ำกี่ปีได้ครับ
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบปีครับ
สองร้อยห้าสิบปียังสดได้ขนาดนี้
วิหารหลังนี้ครับคุณแห้วจะสร้างคล้ายคลึงกับปราสาทพระเทพบิดร ในพระบรมมหาราชวัง
อ่าที่กรุงเทพครับ
โดย ใช่ครับโดยฝีมือของช่างหลวงในสมัย
อืม
ช่วงรัชกาลที่สามด้วยครับ
ก็มีความคล้ายคลึงกันหรือว่าจริงๆก็เหมือนกันเลยแค่แค่เล็กลง
ครับถูกย่อส่วนมาคล้ายคลึงกันมากใช่ครับ
อ่า ครับผมอืม
ครับ ครับเดี๋ยวจะพาคุณแห้วไปชมศาลาการประเรียนนะครับซึ่งเป็นศาลาการประเรียนที่เป็นท้องพระโรงในสมัยรัชกาลที่สามที่ท่านถวายมานะครับแล้วก็มามอบเป็นศาลาการประเรียนเพื่อเป็น
อื ม ครับ
ศาลา ที่ทำเกี่ยวกับกิจการของสงฆ์และก็ฆราวาสนะครับ
อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน
จุดต่อไปเดี๋ยวจะพาคุณแห้วไปชมพิพิธภัณฑ์วังหน้านะครับซึ่งเป็นโบราณสถานนะครับซึ่งข้างในเนี่ยจะ
อืม
เป็นการโชว์ผลิตภัณฑ์ของ วัตถุโบราณนะทรงคุณค่าที่เราค้นพบภายในวัดย่านอ่างทอง
อ๋อ ครับผม
ครับ
เอ๊ะทุกครั้งที่เวลามีคนเข้ามาเที่ยวชมที่วัดอย่างเงี้ยครับพี่อ๋อจะต้องเป็นคนที่แบบว่ามามาต้อนรับตลอดเลยไหมครับ
เอ่ออันนั้นก็คือส่วนที่ผมช่วยหลวงพ่ออยู่
อ
โดยปกติแล้วในช่วงที่
ืม
ผมยังไม่ได้เข้ามาเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวและหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ตอนที่ผมมาทำบุญบ่อยๆ
ครับ
ผมก็มองเห็นหลวงพ่อปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็เห็นว่า เราน่าจะมีโอกาสได้ช่วยหลวงพ่อบ้างนะครับก็เลยรับอาสาหลวงพ่อมาเป็นผู้ให้ข้อมูลแทนหลวงพ่อเป็นบางครั้ง
อื ม ครับผม
นะครับและ ตอนนี้ก็คือ จะเหมือนกับทุกวันที่เราเป็นตัวแทนของท่านด้วย
อ๋อ
วัดย่านอ่างทองเนี่ยไม่ได้ชื่อวัดย่านอ่างทองนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับชื่อเป็นชื่อวัดจุฬาโลกรัชกาลที่สี่ตอนนั้นนะท่านทรงผนวดอยู่นะครับท่านก็มาฉลองสมโภชที่วัดด้วย
อ๋อ ครับ
และเลย ท่านก็เลยพระราชทานนามว่าวัดจุฬาโลกแต่ตอนหลัง วัดจุฬาโลกก็หายไปคำมาใช้วัดย่านอ่างทองแต่ณตอนนี้เนี่ยเรายังใช้คำว่าวัดย่านอ่างทองยังวงเล็บว่าจุฬาโลกอยู่ช่วงนั้นเนี่ยพระธรรมไตรโลกเจ้าวัดวัดย่านอ่างทองเนี่ยได้เดินทางไปกรุงเทพนะครับก็ไปเห็นวัดวาอารามที่มีความสวยงาม
อืม อืม ครับ
นะครับท่านก็เลยได้คุยกับทางพระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งมีความสนิทสนม กับในหลวงรัชกาลที่สามแล้วว่าให้ช่วยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ที่วัดย่านอ่างทองหน่อย
ครับ อื
ครับ
ม
แล้วตอนนั้นเนี่ยในหลวงได้ได้รับฟังจากพระพุทธโฆษาจารย์แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ส่งช่างวังหลวงและก็วังหน้าเนี่ยมาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ที่วัดย่านอ่างทองแห่งนี้แล้วก็ส่งสิ่งของเป็นจำนวนมากนะครับมาที่วัดย่านแห่งนี้
อืม ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับ
ได้ครับผม พี่อ๋อครับเห็นอย่างหนึ่งแล้วมีความน่าสนใจมากก็คือบริเวณ บุษบกตรงฐานเนี่ยครับจะมีแบบว่าศิลปกรรมแบบจีนๆอยู่ด้วยอะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
คือบุษบกหลังนี้เนี่ย ถ้าเราชมกันดีๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามวัฒนธรรม
สามเลยเหรอครับ
สามวัฒนธรรมก็จะมีของศิลปกรรมจีน
อาจีนเนี่ยเห็นแล้ว
ศิลปะไทยนะครับด้านบนก็จะเป็นศิลปะไทยด้วย
ครับ อื
นะครับส่วนยอด
ม
อันนั้นจะเป็นศิลปะของตะวันตกเราจะเห็น
อ๋อนก
นกอินทรี
นกอินทรี
ใช่ครับที่อยู่ด้านบน คุณแห้วดูหลวงพ่อที่เรานำมาประดิษฐานที่นี่นะ
ครับ
จาก ปราสาทนะครับก็จะเห็นว่าหลวงพ่อสององค์นี้
อืม
หน้าพระพักตร์จะไม่เหมือนกับองค์นี้ใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
แต่จริงๆหน้าพระพักตร์ของท่านเนี่ยเหมือนกับองค์นี้นะครับ แต่ว่าของท่านน่ะจะมีการใช้ปูน โปะไปที่หน้าพระพักตร์ของท่าน
ทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้ยครับ
อันนี้ผมว่าคิดว่าในสมัยก่อนเนี่ย ช่างที่หล่อพระหรือว่าปั้นพระเนี่ยเขาน่าจะมีกุศโลบายนะครับเป็นการหลอก
ครับ
ให้กับพวกที่ไม่หวังดี นะครับที่
เพราะในยุคนั้นก็คือจะขโมยพระกันเยอะมากครับ
ใช่ครับจะมีการตัดเศียรพระกันเป็นส่วนใหญ่
อืมครับ พี่อ๋อครับมาถึงห้องนี้เนี่ยมีลูกกรงสีเขียวเก็บพระเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ ใช่ครับถามว่า ทำไมจะต้องสร้างลูกกรงสีเขียวขึ้นมานะครับก็เพราะเรามีประสบการณ์ตั้งแต่ปี
นั่นน่ะสิอืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วว่าเรา ถูกปล้นนะครับพระองค์เล็กที่นำโจรเอาไปเนี่ยและเอาไปได้เนี่ยหลายร้อยองค์มาก
ครับ อื
ชาวบ้านก็เลยมีความเห็นตรงกันว่าเราควรจะ
ม
สร้างเป็นลูกกรงเพื่อป้องกัน ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับไม่ให้พวกโจรเนี่ยเข้าถึง องค์พระพุทธรูปได้ง่ายขึ้น
อ
ครับถึงได้สร้างเป็นลูกกรงเขียว
ืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการเรียก กันในชื่อว่าพระถูกขังกง
อ่า
ครับ
อันนี้ก็คือตู้พระธรรมเหรอครับเนี่ย
ตู้พระธรรมครับจุดจุดนี้แหละครับที่เราค้นพบ ผ้าลายอย่างที่ห่อพระคัมภีร์ใบลาน
อื
ถามว่าทำไมจะต้องเอาผ้าลายอย่างที่พระมหากษัตริย์ท่านส่งมาพระราชทานให้เนี่ยเพื่อห่อพระคัมภีร์
ม ครับ
เพื่อป้องกันพระคัมภีร์เนี่ย โดนแมลงกัดต่อยหรือว่าฝุ่นละอองทำให้พระคัมภีร์เนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น
อืม
ผ้าที่ห่อ พระคัมภีร์นานๆเข้าเนี่ย
ครับ
จะมีการติดกัน
อื
ครับเราจึงทำการแยกผ้าลายอย่างกับพระคัมภีร์แยกออกจากกัน
ม อืม
โดยที่เราค้นพบผ้าลายอย่างเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดผืนเดี๋ยวก็จะ พาคุณแห้วไปชมกันที่พิพิธภัณฑ์วังหลังต่อนะครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในครับคุณแห้วครับส่วนด้านห้องนี้เนี่ยจะเป็นการโชว์ตู้เตียงในสมัย
ครับ
รัชกาลที่สามที่ท่านส่งมาที่ยังวัดย่านอ่างทอง
ครับผมอืม
นะครับ เรามาดูอันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงหรือว่าถ้าเกิดภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าตั่ง
เตียง อ๋อ
นะครับ ถ้าเรามาดู ลายศิลปะ
ครับ
วัฒนธรรมก็จะมีเป็น
จีนล้วนเลย
จีนล้วนๆเลย
จีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับมีภาพวาด
โอ้แต่ว่าการฉลุไม้ก็ดูมีเสน่ห์มากภาพวาดนี่ยังสียังยังอยู่ครบเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ห้องถัดไปนะครับเดี๋ยวจะพาคุณแห้ว ไปชม เป็นนิทรรศการผ้าห่อคัมภีร์ของ
อืม
วัดย่านอ่างทองที่เราค้นพบที่ในตู้พระธรรม
ครับ ครับผมห้องนี้เหรอครับ
เชิญครับ จับห้องนี้ครับ
อ๋
นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่แหวว
อ พี่แววครับ
พาชมแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญชมด้านนี้นะคะ
นะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าที่ใช้ห่อพระคัมภีร์ใบลานค่ะ ซึ่งค้นพบเจออยู่ในวัดย่านอ่างทองค่ะ
อืม
อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีค่ะ
ครับผม
ส่วนลายนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นลายสุบรรณราชค่ะ โดยที่จะมีเทวดาห้าองค์ แล้วก็จะมีในส่วนของครุฑค่ะ
อืมครับผม
อยู่ด้านกลาง ลายนี้ก็คือในสมัยอยุธยาคือจะเป็นระดับพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่จะสามารถสวมใส่ได้
โอ้
ค่ะ ส่วนอีกลายหนึ่งนะคะ ลายนี้จะเป็นเรียกว่าลายดอกกุดั่นค่ะ
ครับ
ซึ่งผ้าผืนนี้ จะมีแค่ขอบด้านด้านรอบนะคะ
ครับ
ส่วนเชิงเขาจะไม่มีค่ะ
ไม่มีเชิง
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนผ้าพวกนี้ก็คือจะถูกห่อพระคัมภีร์ใบลานที่ติดอยู่ในตู้นี้ค่ะ
ครับผม
และจากจากลายทั้งสองลายนี้นะคะ ที่เราได้ค้นพบเจอเนี่ย ทางกลุ่มชุมชนวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะ ก็ได้นำมาต่อยอด โดยการลอกลายจากผ้าผ้าผืนเก่าค่ะ ซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นผ้าลายอย่าง ผ้าลายอย่างในอยุธยาก็คือ จะเป็นผ้าที่ช่างในวังหลวง เป็นคนเขียนลายค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่งไปพิมพ์ที่อินเดียเข้ามาค่ะ
พอมาถึงห้องนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้พี่แหววช่วยพาไปดูได้ไหมครับว่าแต่ละผืนแต่ละลายเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ค่ะ คือผืนนี้ก็คือจะเป็นลายที่น่าจะเป็นของระดับพระมหากษัตริย์โดยจากเชิงค่ะ
ครับผม
เชิงผ้าจะเป็นสามชั้นเนี่ยค่ะ ประชาชนทั่วไปไม่สามารถที่จะใส่ได้
อ๋อ
ค่ะ ด้วยการได้รับเราได้รับการสนับสนุนจากสถาบันอยุธยาศึกษาค่ะราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเข้ามาทำลายผ้า
ครับ
เราก็เลยได้ทางกลุ่มชุมชนก็ได้นำต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม
เราได้ตั้งชื่อเป็นชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์ของของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ครับ
โดยเราตั้งชื่อว่าจุฬาพัสตร์ก็คือจะมาจากคำว่าชื่อวัดย่านอ่างทองจุฬาโลก
วัดจุฬาโลกเอาคำว่าจุฬามาใช้
เอาจุฬามาใช้และพัดก็คือจะเป็นพัดตาหมายถึงผ้า
ผ้าโอ
ค่ะก็เลย้ นำสองคำนี้มารวมกันค่ะก็เลยจะเป็นในนามของจุฬาพัสตร์ค่ะ
จุฬาพัฒน์อืมชื่อเพราะด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
จากพี่ได้พาชมนิทรรศการผ้าห่อคัมภีร์ของวัดย่านอ่างทองแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปชมผลิตภัณฑ์ของแบรนด์จุฬาพัสตร์ในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัดย่านอ่างทองค่ะ
อืมเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์มากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปครับ โอ้โห เยอะแยะมากเลยเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ค่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
อลังการทุกอย่าง
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเรียกเป็นกระเป๋าสามเหลี่ยมหรือกระเป๋าบะจ่างซึ่ง เป็นกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นใบแรกที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะท่านดรสุรินทร์อยุธยาศึกษาเข้ามาทำโครงการ
อ
และทางกลุ่มก็ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้านนี้ค่ะ
ืม ครับผม
ส่วนใบนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่เราเริ่มผลิตครั้งแรก
อ่า
เป็นกระเป๋าทรงหูรูดค่ะ
ครับผม
ไว้ใส่พวกเครื่องสำอางหรือใส่โทรศัพท์เล็กๆน้อยๆได้
ได้ ใช่ใช่เป็นลายผ้าคือลายแบบจากโบราณที่เราถอดแบบมาเลยนะครับในตู้เมื่อกี้ที่ผมเห็นเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่นะคะเราก็จะมีทั้งหมดสองเนื้อค่ะ
อ่า
ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อซาตินก็คือจะให้ความมันเงามีน้ำหนัก
ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อชีฟองค่ะ จะให้ความบางเบาค่ะ
อ๋อชีฟอง ก็จะมีความโปร่งแสงนิดๆเวลาใช้นี่นะครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์ที่เราเริ่มทำก็คือตัวนี้ค่ะ เราก็จะนำลายผ้าเนี่ยมาตัดเป็นเสื้อ
เหมือน
ซึ่งเป็นเสื้อกิโมโนเป็นเสื้อญี่ปุ่นใช่ค่ะ
เหมือนทรงญี่ปุ่นนะ ครับผมอืม
ค่ะตรงนี้เราก็จะมีเป็นลายสุบรรณราชนะคะแล้วก็ลายดอกกุดั่นค่ะ
ครับ
ส่วนผ้าผืนนี้ก็คือจะเป็นเป็นลายกันติมาซึ่งจะเป็นผ้าที่ห่อพระคัมภีร์ที่ผืนที่ชำรุดอยู่ค่ะ
อ๋อ คือต้นฉบับเนี่ยชำรุดแล้ว
ต้นฉบับชำรุดค่ะ โดยที่เขาไม่ได้เป็นผืน
ครับ
แต่ด้วยทางสถาบันอยุธยาศึกษาค่ะ ท่านนำนำลายตรงนั้นนะคะ ที่ชำรุดเนี่ยมาประติดประต่อออกมาก็คือจะเป็นลายผืนใหม่ก็คือผืนนี้
อื
ค่ะ
มอุ๊ยก็ดีนะครับ
เรียกว่าเราเรียกชื่อลายว่าลายกันติมาศค่ะ
กันติมาศ
ค่ะ
พี่แหววครับพี่แหววมีความสนใจในเรื่องราวของผ้าห่อคัมภีร์โบราณรวมถึงงานฝีมือที่มาจากลายผ้าโบราณได้ยังไงครับ
พี่ก็เป็นคนในชุมชนวัดย่านอ่างทองนะคะ เมื่อปี หกสอง เนี่ยคือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านได้เปิดพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ได้เจอผ้าค่ะ ซึ่งเป็นลายผ้าโบราณ
อื
แล้วก็เราก็ได้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ม
พร้อมทั้งสถาบันอยุธยาศึกษา คือท่านดรสุรินทร์ศรีสังงาม
ครับ
ที่ได้เข้ามาทำโครงการค่ะ โดยการนำลายผ้าจากที่ที่ท่านนำไปแกะลายใหม่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อฝึกอบรมให้กับชาวบ้าน
อื
ได้มีส่วนร่วมในตรงนี้ค่ะ
ม
โดยตอนนั้นก็คือท่านฝึกอบรมก็คือในการทำกระเป๋า ทางทางกลุ่มเราก็มองเห็นว่า เราอ่ะมีของดีอยู่ที่วัดนะคะ เป็นลายอัตลักษณ์ เราก็เลยมารวมกลุ่มกัน
ครับ
รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเพื่อจำหน่ายค่ะ
ครับผม
เป็นของฝากให้กับทางวัดค่ะ
อืมจากคนที่มาอบรมธรรมดา
ค่ะ
จนรู้สึกว่าอินและรักรักในของดีของวัดเราแล้วและพี่แหววมาเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนได้ยังไงครับ
ก็คือในตอนนั้นที่เข้ามาฝึกอบรมกันนะคะ ก็จะมีแต่ผู้สูงอายุค่ะเขาก็เลยเสนอให้พี่เนี่ย
ครับ
ได้เป็นประธานตรงนี้ค่ะ
ตั้งแต่เราเริ่มตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับเรามีการดำเนินงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือเราได้ลงหุ้นกันค่ะ โดยมีเงินตั้งต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท
อืม
เพื่อที่เป็นทุนในการทำผลิตภัณฑ์
ครับ
ทางกลุ่มก็เลยนำมีทุนตรงนี้คือก็ก็เลยไปต่อยอด ทำผลิตภัณฑ์เป็นตัวอื่นก็คือเพิ่มขึ้น
อ่าครับ
ทำกระเป๋าหลายแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ตอนแรกๆที่ทำเนี่ยนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเยอะไหมครับ
ช่วงแรกๆก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่จากที่มีละคร ได้เข้ามาถ่ายทำด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ทางทางกลุ่มเนี่ยก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ ก็คือได้ทำ เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆออกมาอีกหลายอย่างเนี่ยค่ะก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็ให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ
อืมอืม ครับผม ถ้านับเวลาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเอ่อก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้ก็ประมาณจะสองปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เกือบสองปีแล้วค่ะ
ครับผม อืมผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
ผลประกอบการก็เป็นที่น่ายินดีค่ะ ก็คือ เราได้ได้ความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากค่ะ แล้วก็ได้
อืม
ได้สนับสนุนจากทางสถาบันอยุธยาศึกษาด้วย ในการที่เข้ามาช่วย คือตอนนี้ก็คือได้เป็นพี่เลี้ยงให้เราอีกอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ อ
จากการที่ได้ตรงนี้เราก็นำผลิตภัณฑ์ที่เราได้ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย
ืม
ก็ได้มีการไปออกบูธ ออกบูธตามหน่วยงานตามที่เขาได้เชิญไปอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แหววเคยเจอปัญหาอะไรจากการทำงานบ้างไหมครับ
ปัญหาที่เราเจอส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ค่ะ เหมือนผลิตก็คือดูตามใน YouTube บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็รูปแบบอาจจะยังไม่ทันสมัย
ครับผม
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอก็คือ พวกเราที่ทำอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นผู้สูงวัยแล้ว
ครับ
เป็นคนที่อายุค่อนข้างที่กลางคนแล้วนะคะ เราก็อยากจะได้คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาสานต่อตรงนี้ค่ะ
อืม ครับผม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ยังเรายังหาบุคคลที่จะมาสานต่อในกลุ่มตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเนี้ยถ้าสองจุดเนี้ยเป็นจุดจุดด้อยของเรา อะไรที่เป็นจุดแข็งของเราครับ
ค่ะ จุดแข็งของเราก็คือเรามีทุนทางวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งเป็นลายผ้าของเราอยู่แล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ กลุ่มของเราเองเนี่ยค่ะ ก็คือความร่วมมือร่วมใจคือความตั้งใจที่จะเข้ามาช่วยทำตรงนี้ค่ะ
อื
ก็เป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เราอะตั้งใจที่อยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ม พี่แหววรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันหนึ่งเนี่ยนะครับพี่แหววเนี่ยได้มีส่วนผลักดันในต้นทุนทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นขนาดนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการได้ผลักดัน ด้านนี้นะคะ แล้วก็เราด้วยความตั้งใจครั้งแรกอะเราอยากจะช่วย ช่วยให้ให้วัดเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นของฝาก แล้วก็อีกรายอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันจะเป็นรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผ้าห่อคัมภีร์โบราณของเราเนี่ยมีความงดงามและทรงคุณค่ามากว่า สองร้อย ปีแล้ว พี่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการได้ถ่ายทอดความงามอันนี้ได้สู่สู่บุคคลภายนอกได้เห็นนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของพี่แล้วค่ะ
ความภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมนะครับ สู่ความร่วมใจของชุมชนวัดย่านอ่างทอง ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จุฬาพัสตร์นะครับ ในการสร้างรายได้สู่ชุมชนเนี่ยนับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการอนุรักษ์ สืบสาน และต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ที่วัดย่านอ่างทองเนี่ยนะครับยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุนะครับที่ ทรงคุณค่านะฮะและก็เก่าแก่อย่างพระอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นพระอุโบสถซึ่ง
อืม
วัดในอยุธยาเนี่ยบางบางที่เนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าพระอุโบสถของวัดย่านอ่างทองเนี่ย
อ๋อ ครับ
ยัง ใช้อยู่เหมือนกับเป็นพระอุโบสถหรือเป็นวัดที่ยังมีลมหายใจ